สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาทในช่วงของ Blues Today ครับ ที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรืออยากสนับสนุนช่องก็สามารถส่งเป็น Super Thanks ได้นะครับ แน่นอนครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโอ้แฟนเชลซีที่ได้ติดตามข่าวตั้งแต่หัวค่ำน่าจะแฮปปี้เกี่ยวกับเรื่องของโคพาเมอร์นะที่สามารถกลับมาลงสนามได้เดี๋ยวมาว่ากันนะสำหรับในรายละเอียดของข่าวนะครับแต่ก่อนอื่นเลยครับขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับเดี๋ยวในเดือนหน้าธันวาคมนะฮะอีเวนต์นะเชียร์ฟุตบอลหน้าหนาวแบบนี้เจอแน่นะฮะ LEO จะจัดกิจกรรมดูเชลซีแต่ว่าเดี๋ยวจะเป็นเกมไหนอะไรยังไงติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของ LEO Thailand นะครับอ่ะไปว่ากันถึงข่าวเมื่อวานนี้หน่อยนะครับเริ่มกันที่ข่าวดีครับมีรายงานจากเอนโซ มาเรสกายืนยันว่าโคพาเมอร์ไม่ได้แค่พร้อมจะมีชื่อในเกมกับอาร์เซนอลแต่เจ้าตัวเนี่ยพร้อมที่จะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยนะครับโอ้ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆขณะเดียวกันก็อัปเดตครับเรื่องดาริโอเอซูโก้เนี่ยก็เขาบอกว่าได้ลงซ้อมแล้วในช่วงเช้าวันนี้นะครับมีการกลับมาซ้อมแล้วแต่ก็เชื่อว่าอย่างมากที่สุดก็ต้องใช้เวลา อีกสักพักนะสำรองก็คงยังไม่ติดนะฮะซึ่งอัปเดตความพร้อมก่อนเกมอาร์เซนอลนะครับที่ไม่พร้อมลงเล่นเลยก็คือโรเมโอลาเวียกับเลวายโควิลส่วนที่รอคอนเฟิร์มคือกลับมาซ้อมแล้วก็คือไดโรเอซูโกส่วนกลับมาลงเล่นได้เนี่ยก็คือโคพาเมอร์ครับที่พร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ขณะเดียวกันบทสัมภาษณ์ของมาริสกาครับไม่รู้มายังไงฮะแกบอกเชลซีเนี่ยลุ้นแชมป์ลีกได้นะครับแกบอกแน่นอนครับเพราะว่ามันต่างจากปีที่แล้วครับเราได้ใช้เวลาร่วมกันเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งปีแต่ตอนนี้ยังปลายเดือนพฤศจิกายนอยู่นั่นหมายความว่ายังเร็วเกินไปที่จะรู้ผลสิ่งที่สำคัญก็คือการอยู่ในตำแหน่งที่ดีครับในเดือนมีนาคมเมษายน คือต้องอยู่ในช่วงนั้นให้ได้จากนั้นเราค่อยมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นผู้เล่นกลุ่มนี้นะครับใน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เดือนที่ผ่านมาได้พิสูจน์หลายอย่างแล้วว่าพวกเขาพร้อมที่จะลุ้นแชมป์นะครับเอาละ นะฮะกระตุ้นแล้วนะฮะพร้อมที่จะลุ้นแชมป์แกสัมภาษณ์แบบนี้ที่ไรเนี่ยใจหายแวบทุกทีจำได้ไหมมีอยู่ปีหนึ่งบอกว่าไม่ได้ลุ้นแชมป์ปั๊บหลังจากนั้นไม่ชนะหลายเกมติดเลย นะฮะขณะเดียวกันก็พูดถึงเอสเตวาวิลเลียนนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเสมอเมื่อนักเตะได้รับโอกาสลงเล่นตัวจริงครับและโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมพวกเขาทำให้ผมมีความสงสัยสำหรับการจัดตัวในเกมถัดไปซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องดีครับเป็นปัญหาที่ดีสำหรับผู้จัดการทีมเสมอนะครับ นอกจากนี้ก็พูดถึงอาร์เซนอลบ้างนะครับคู่แข่งก็บอกว่าแน่นอนพวกเขาเล่นกันโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมทีมใดก็ลำบากครับที่จะยิงประตูหรือสร้างโอกาสใส่พวกเขามีอาวุธหลากหลายและเวลาเล่นเกมรุกพวกเขาก็โชว์ฟอร์มในระดับท็อปทั้งใน ยู ซี แอล แล้วก็ Premier League นอกจากนี้ก็พูดถึงการดวลกันของไกเซโดกับเดแคนไรส์ครับก็บอกผมคิดว่า Premier League เต็มไปด้วยนักเตะที่เก่งไกเซโดกับไรส์โรดี้ของซิตี้หรือเอลเลียตแอนเดอร์สันของฟอเรสกิมาไรของนิวคาสเซิล Premier League เต็มไปด้วยมิดฟิลด์ที่ยอดเยี่ยมครับการดวลของทั้งคู่เป็นส่วนหนึ่งของเกมหรือเป็นส่วนสำคัญก็จริงแต่มันเป็นการต่อสู้ของ สิบเอ็ด คนทั้งสองฝ่าย นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่านี่เป็นอีกเกมใหญ่ครับเราจบเกมกับบาร์เซโลนาด้วยชัยชนะมันเป็นความรู้สึกที่ดีครับถามว่ามันเป็นเกมใหญ่กว่าเกม ก่อนไหมนะครับผมก็ไม่รู้ครับสำหรับผมทุกเกมสำคัญแน่นอนครับการชนะบาร์เซโลนาและถ้าเราชนะอาร์เซนอลมันเป็นความรู้สึกที่ดีสำหรับการเก็บสามคะแนนได้ นอกจากนี้มาเรสกาก็บอกว่าสภาพจิตใจและบรรยากาศในตอนนี้สำหรับทีมเราเนี่ยดีมากเราทำได้ดีทั้ง Premier League และแชมเปี้ยนส์ลีกเรากำลังพัฒนาและเติบโตนี่คือความรู้สึกที่ดีที่สุดสำหรับเรา นอกจากนี้มาเรสกาก็พูดถึงการรับมือกับอาร์เซนอลครับเขาบอกว่าเราต้องพยายามเล่นเกมรับให้ดีที่สุดพวกเขายิงประตูได้จากลูกตั้งเตะกับทุกทีมพวกเขามีระบบที่ดีและเราจะทำให้เต็มที่เพื่อเตรียมตัวให้ดีที่สุด นอกจากนี้มาเรสกาพูดถึงการกลับมาของโคพาเมอร์ครับเขาบอกทุกคนมีความสุขครับเพื่อนร่วมทีมมีความสุขทุกคนมีความสุขสิ่งที่สำคัญที่สุดคือโคพาเมอร์ก็มีความสุขเช่นกันเรา เอ่อและก็เขาเนี่ยต้องได้ลงเล่นนะครับ ขณะเดียวกันมาเรสกาพูดถึงพาเมอร์กับเอสเตวาลครับเขาบอกทั้งคู่สามารถเล่นร่วมกันได้ครับขึ้นอยู่กับแผนการเล่นแต่แน่นอนว่าพวกเขาตื่นเต้นรวมถึงแฟนๆก็ตื่นเต้นด้วยเช่นกัน แล้วก็ถูกถามว่าพาเมอร์กลับมายกระดับทีมได้ไหมเขาบอกว่าอย่างมากเลยนะครับอย่างที่คุณพูดเขาอาจเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของเราเราดีใจที่เขากลับมาครับเราต้องให้เวลากับเขาเพื่อให้แน่ใจว่าเขาอยู่ในสภาพที่เต็มร้อยเขาทำได้ยอดเยี่ยมในอดีตครับและไม่ก็ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาจะทำได้ยอดเยี่ยมในอนาคต ขณะเดียวกันครับมีสื่อ tier หนึ่งอย่างเดวิดออนสตีนรายงานบอกว่าเชลซีเนี่ยได้ปฏิเสธความพยายามในการขอซื้อตัวเปโดเนโตจากสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปในช่วงท้ายของตลาดซื้อขายครั้งที่ผ่านมา โดยที่ออนสตีนรายงานบอกว่าคุณภาพบุคลิกภาพและความทุ่มเทของเนโต้เนี่ยทำให้เขาได้รับการชื่นชมอย่างมากในเชลซีขณะที่ความสามารถในการเล่นได้ทั้งสองฝั่งและแม้กระทั่งตัวเป้าทำให้เขาเป็นนักเตะที่มีความหลากหลาย ขณะที่ The Athletic รายงานอัปเดตเรื่องแจ็คสันกับบาเยิร์นครับเขาบอกว่าแทบจะไม่มีโอกาสเลยที่แจ็คสันจะทำตามเงื่อนไขที่จำเป็นเพื่อย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นกลายเป็นแบบถาวรได้คือออกสตาร์ทสี่สิบนัดในทุกรายการซึ่งอันนี้ชื่อเฉยๆนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อเขาบอกหรือแม้กระทั่งให้บาเยิร์นเลือกเซ็นสัญญาเขาโดยไม่มีการเจรจาค่าตัวใหม่ ครั้งใหญ่จากตัวเลขที่ตกกันตกลงกันไว้ที่ห้าสิบเจ็ดล้านปอนด์คือเขามองว่าต่อให้ตกลงห้าสิบเจ็ดล้านเนี่ยแล้วคุยกันแค่สี่สิบหรือสี่สิบห้าอาจจะไม่ซื้อก็ได้ นะฮะขณะเดียวกันโรมาโน่รายงานบอกว่าสัญญาของเอเมกาเนี่ยจะมีผลตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวเซ็นล่วงหน้านะครับแล้วก็สัญญาจะเป็นเจ็ดปีแผนสำหรับกองหน้ารายนี้ชัดเจนครับขณะที่เขายังคงทำผลงานโดดเด่นกับสตาร์บุกทั้งในลีกเอิงและเวทียุโรปก่อนจะย้ายเข้าสู่บทบาทต่อไปกับทางเชลซี ขณะเดียวกันโนนี่มาดูเอเก้ครับออกมาให้สัมภาษณ์พูดถึงการเจอเชลซีครับเขาบอกสำหรับผมมันเป็นแค่เกมเกมหนึ่งครับจริงๆแล้วเนี่ยแมตช์นี้ไม่ใช่ประเด็นสำหรับผมแต่คือเรื่องของอาร์เซนอลที่จะต้องเก็บสามคะแนนในลีกและเข้าใกล้เป้าหมายของเราให้มากขึ้นผมคิดแบบนั้นจริงๆครับบรรยากาศเกมนี้อาจไม่ดีสำหรับผมนิดหน่อยหรืออาจจะไม่ก็ได้แต่ผมเป็นนักฟุตบอลอาชีพผมเคยเล่นในบรรยากาศแบบต่างๆมามากมายแล้วผมรู้ว่ามันจะมีอะไรที่ทำให้ผมหวั่นไหวหรือเปล่าผมแค่โฟกัสกับหน้าที่ของผมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเอาพูดตรงๆแกก็ตอบดีนะสำหรับทางด้านของ อทาง ฝั่งโรนี่มาดูเอเก้ซึ่งก็ไม่ได้ตอบแบบทำร้ายทีมเก่านะครับถือว่าค่อนข้างจะมืออาชีพนะครับที่เหลือก็เมื่อวานนี้มี การรับเรียกว่าอะไรกรอบรูปของทางมาโลกุสโต้ครับหลังจากลงเล่นหนึ่งร้อยนัดกับทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วอายุยี่สิบสองครับลงเล่น ถึงขั้นหนึ่งร้อยเกมแล้วนะครับขณะเดียวกันมีบทสัมภาษณ์ของแดนนี่เมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลครับเขาบอกผมคิดว่าเชลซีกำลังทำได้ดีจริงๆนะครับและผมสนุกกับการดูพวกเขาเล่นผมคิดว่าพวกเขาเล่นได้ดีมากๆพวกเขามีผู้เล่นเก่งๆกันอยู่ครับมันเป็นทีมที่น่าตื่นเต้นแต่ยังไม่พร้อมครับ แต่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้พวกเขาอาจพิสูจน์ได้เห็นว่าเราคิดผิดก็ได้นะครับนี่ก็สัมภาษณ์บทดีๆได้นะก็แปลกนะฮะทำไมเพื่อนร่วมทีมเก่าแกอย่างคาราเกอร์ไม่เห็นพูดดีๆบ้างเลยนะครับขณะเดียวกันนะครับก็ มีรายงานนะเรื่องของมาคัสแรดฟอร์ดครับมีหลายๆทีมให้ความสนใจ นะครับก็ หลังจากที่ แรดฟอร์ดฟอร์มเยี่ยมนี่เป็นไปได้ว่าทีมใน Premier League อาจจะสนใจดึงตัวไปร่วมทีมนะเอามีบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมของแดนนี่เมอร์ฟี่ต่อดีกว่าครับทีมอื่นอย่าไปสนใจแม่งนะฮะมาพูดถึงแดนนี่เมอร์ฟี่ครับบอกว่าพูดถึงเอสเตวาลครับบอกว่าเขามี การจับบอลที่ยอดเยี่ยมครับมี ความคิดรู้ว่าตัวเองตรงต้องไปอยู่ตรงไหนเมื่อเขาวิ่งไปพร้อมกับบอลเนี่ยนักเตะไม่กี่คนที่จะเป็นแบบนี้แต่ใช่แล้วครับเขาเป็นนักเตะที่พิเศษเขาจะสร้างผลกระทบอย่างมากหรือว่าเอฟเฟกต์อย่างมากในฤดูกาลนี้ผมชอบสิ่งที่เขาทำนะครับมาริสกาที่มาริสกาทำกับเอสเตวาลด้วยเขาไม่ได้แค่ส่งเขาลงเล่นทุกเกมแต่ส่งเขาลงเล่นทีละเล็กทีละน้อยนะครับอ่ะนี่เป็นบทสัมภาษณ์แล้วก็ข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันนะฮะส่วนคลิปวิเคราะห์เนี่ยเดี๋ยวผมตั้งเวลาลงไว้ตอนเที่ยงตรงของวันเสาร์ก็ฝากติดตามรับชมกันด้วยวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ